สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูโมนะครับในรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับเด็กๆครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้ปฏิบัตินะครับ ท่าเพลงนะครับชาวไทยได้เรียนเพลงชาวไทย แล้วก็ได้ปฏิบัติถ่ายรูปส่งกับครูโมนะครับ เป็น เห็นแบบนักเรียนส่งภาพมาครับครูโมรู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ชื่นชมเด็กๆเก่งกันทุกคนนะครับ นอกจากจะนะครับใส่ใจครับเรื่องของท่ารำนะครับ แล้วก็ยังมีการแต่งกายชุดไทยนะครับ อันนี้โอ้โหเป็นการชื่นชมนะครับ จริงๆเลยนะครับ สมกับเป็นเด็กไทยนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับครูโมก็จะมา ทบทวนนะครับ เพลงชาวไทย อีกหนึ่งรอบแล้ววันนี้เราจะไปอีกหนึ่งเพลงนะครับ ในบทนี้เราเรียนด้วยกันสองเพลงนะครับ เพลงชาวไทยนะครับ สักครู่นะครับ เพลงชาวไทยนะครับ เป็นเพลงที่นะครับ กล่าวถึงอะไรครับลูก กล่าวถึงหน้าที่ของตนเอง ชาวไทยเราเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่เห็นไหมการที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี ประเทศไทยได้รับอิสระเสรีภาพนะครับ มาแล้วเพลงนะครับ ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ชาวไทยเราเอ๋ยก็อย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์เราควรช่วยชูชาติให้ กาเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย นะครับก็เป็นการทบทวนนะครับบทเพลงชาวไทยแล้วก็นักเรียนได้ปฏิบัติในเรื่องของท่ารำไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับท่ารำคือท่าอะไรครับท่าชักแป้งผัดหน้านะครับ ชักแป้งผัดหน้า ทบทวนกันหน่อยนะครับจีบ นะครับมือหนึ่งจีบอีกมือหนึ่งตั้งวงหน้านะครับจีบตัวข้างเอียงข้างที่จีบนะครับ โอเค เรา ไปเพลงที่สองกันเลยนะครับ วันนี้นะครับจะมา เพลงที่สองคือเพลงรำซิมารำนะครับ เนื้อเพลงนะครับลูก รำซิมารำ เริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้ง ไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงลำเล่น ตามเชิงเช่นเพื่อให้ส่างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมขำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนลำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย รำมาสิมารำนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดู บทเพลง หนึ่งรอบนะครับไปดูวิดีโอหนึ่งรอบแล้วกลับมาหาที่ครูโมนะครับครูโมจะพาร้องนะครับสอนร้องเพลงรำซิมารำนะครับ
รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ยรำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็น ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มีความสนุกนะครับเพราะว่า ลำมาซิมารำนะครับก็มาลำมาร้องรำนะครับเพื่ออะไรครับผ่อนคลายเพื่อสนุกสนานนะครับถึงยามว่างเราจึงรำเล่นนะครับเห็นไหมเขาบอกตามเชิงเช่นเพื่อให้สั่งทุกข์ก็เพื่อเรายามว่างเนี่ยเรามารำเล่นเพื่อให้คลายความทุกข์นะครับ โดยนะครับในสมัยก่อนการเล่นรำวงก็เป็นการเล่นอย่างหนึ่งนะครับของชาวไทยนะครับ ที่นิยมเล่นในสมัยก่อน มาร้องพร้อมกันนะครับ สักครู่นะครับนักเรียน ผมขออนุญาตเปิดเพลงก่อนนะครับ รำมาสิมารำเติมระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นถูก ถึงยามว่างเราจึงลำเล่นตามเติมเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาใจมาฟ้อนลำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย รำมาสิมารำเล่นระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเห็น ยามว่างเราจึงรำเล่นกับเชิงเชนเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำ มาสิมาเจยมาฟ้อนลำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย นะครับเป็นอย่างไรบ้าง เพลงลำมาซิมาลำร้องได้ไหมครับนักเรียน ได้ โอ้โหคุณโมว่าเพลงนี้ง่ายนิดเดียวนะครับ รำมาสิมารำ พร้อมกันมาพร้อมกันแบบไม่เพลงนะครับรำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นถูก ถึงยามว่างเราจึงลำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคคำว่าตามเยี่ยงอย่างตามยุคคำว่าตามเนี่ยจะเอื้อนนิดหนึ่งนะครับตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจยมาฟ้อนลำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย นะครับเพลง รำ ซิมารำนะครับ เดี๋ยวนะครับครูโมก็จะพาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ พร้อมยังครับเดี๋ยวครูโมเปิดเพลงก่อนสักครู่นะครับ รำมาสิมาลำเรื่องระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นถูก ถึงยามว่างเราจึงลำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาจะให้มาฟ้อนลำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ยรำมาสิมารำเล่นระบำกันให้สนุก งานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นถูก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม และนั่นและให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงคงคำมาสิมาเจยมาฟ้อนลำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย นะครับคุณโมก็อยากจะฝากไว้นะครับนักเรียนฝึกร้องเพลงทั้งสองเพลง ฝึกให้คล่องแคล่วเลยนะครับเปิดใน YouTube นะครับแล้วก็ฟังแล้วก็ร้องตามแล้วก็ร้องพร้อมกับ YouTube นะครับผมก็ฝากไว้เป็นการบ้านด้วยนะครับก่อนที่จะเจอกันในสัปดาห์ถัดไปวันนี้เราเรียนเรื่องเพลงรำ ซิมารำนะครับ สัปดาห์หน้า เราจะมาเรียนท่ารำอ้าวมาอีกแล้วท่ารำนะครับครูมัวจะพาฝึกปฏิบัติท่ารำแน่นอนที่สุดสัปดาห์หน้าต้องมีความสนุกสนานนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับเด็กๆสวัสดีครับ